เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาทงเราหัวใจเดียวกัน
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha ในสัปดาห์นี้นะคะ เรายังอยู่กับเรื่องของการ test รถ
ครับผม
อืม
คอนเซ็ปต์
ครับผม
อืม
Yamaha E01
อืม
เพิ่งพิชิตเขาใหญ่กันไป
ครับผม
นะคะ ในขณะที่มีการทดสอบรถโดยผู้สื่อข่าวชั้นนำของประเทศไทยนั้น การทดสอบรถครั้งนี้ก็ได้มีการทำผลวิเคราะห์ และก็เรื่องของการทดสอบออกมา
อืม
เพื่อสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ในการช่วยการลดการปล่อยแก๊สเรือนกระจก แล้วก็แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นรถที่จะมีการนำเข้าหรือว่ามีการผลิตในประเทศไทยนั้นต้องมีการตรวจค่ามลพิษ
ครับ
ครับ
อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้น รถ Yamaha E01 จึงให้ความละเอียดและก็ใส่ใจ
จะไม่ผลิตมลพิษเลย
อืม
ถูกต้องจะทำให้ค่ามลพิษแล้วก็ค่าคาร์บอนไดออกไซด์นั้นเหลือ 0%
นี่ ครับ
อืม
ศูนย์
0% อย่างแน่นอนนะคะ
zero อืม
ส่วนเรื่อง
ครับผม
สมรรถนะของรถนั้น
เป็นยังไง
อุปกรณ์ที่ติดมากับรถมีอะไรบ้าง
มีชาร์จแบตมีอะไรไหม
อืม
เดี๋ยวเราจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะ
ครับผม
ได้เลย
คุณรู้ไหมว่า Yamaha E01 นั้นเทียบเท่ากับรถจักรยานยนต์ในคลาสของกี่ซีซี
โอ้โหยากจังเลยเท่าไหร่พี่
อืมยากเลย
125 ซีซีซึ่งอ้างอิงจาก Yamaha NMAX
อ๋อ
125 ในยุโรปนะ
อ๋อ NMAX ยุโรป
อ๋ อ
ถูกต้อง
NMAX ยุโรป
125ซีซี
แล้วก็ตำแหน่งท่านั่งนั้นขับขี่ได้อย่างสะดวกสบาย
อืม
ครับ
เรามาพูดถึงเรื่องมิติรถกันนิดนึง นั่นคือความยาวของรถ
ครับ
ครับผม
อยู่ที่ 1,930 มิลลิเมตร
อ๋อ
อื ม
ไม่ยาวไปนะ
ครับก็เกือบ 2 เมตร
แล้ว ถูกแล้วก็มีที่เก็บของใต้เบาะด้วยนะ
อ่า
ยูบ็อก
ขนาดความจุถึง 23 ลิตรด้วยกัน สามารถเก็บหมวกกันน็อกได้
โอ้สบายสบาย
ขนาด
โอ้เต็มใบนะ
ได้ไหม
ได้ใบหนึ่ง
ได้เลยนะ
ครับ
คราวนี้มาพูดถึงเรื่องความสูงของเบาะสูงถึง 755 มิลลิเมตรด้วยกัน
อืม
อืม
ไม่ธรรมดา ซึ่งสามารถช่วยให้ผู้ขับขี่นั้นสามารถขึ้นลงได้อย่างสะดวก
อืม
และขาถึงพื้นได้อย่างมั่นใจ
สำหรับคน
อืม
ขาสั้นอย่างดิฉัน
ขาสั้นอย่างพี่
<laughs> แน่นอน
รับรองขี่ได้
แล้วก็การใช้งานในชีวิตประจำวันนั้นสามารถขับขี่ได้ ในความเร็วถึง
ครับ
100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ่า
ในชีวิตประจำวันเนี่ยนะ
ถูกต้องใน
โอ้ยเยอะเยอะไป
แต่ก็ต้องปรับโหมดด้วยนะพี่ไม่ใช่
ต้องปรับโหมด
อ่าใช่เขามี
อ่า
ในระยะทางถึง
สามโหมด
100 กิโลเมตรนะ
อืม
อืม
ไม่ธรรมดาควบคุมการขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลด้วย
อืม
อืม
เสียงเงียบ เช่นเดียวกับรถจักรยานยนต์ทั่วไป และ Yamaha E01 นั้นใช้ระบบควบคุมโดยอิเล็กทรอนิกส์มากมายด้วยนะ
โอ้
อ่าครับ
และใช้ระบบเบรกแบบ Regenerative Brake ที่จำลองความรู้สึกของ Engine Brake ได้
อ๋อเหมือนรถมันใช้
อืม
กำลังเครื่องเบรก
Engine Brake อ่า
โอ้ย
ความเร็ว
ก็ใช้เหมือน
มันเทียบเท่าน่ะ
เออ
อืม
ดีดีอันนี้ดี
เหมือนรถเกียร์ใช่ไหมคล้ายๆรถเกียร์ที่
ใช่
เพื่อเป็นการลดความเร็วได้อย่างนุ่มนวลค่ะ
มี Engine Brake
มีระบบป้องกันล้อลื่นไถลด้วย Traction
อื ม
Traction Control
Control System
อื
TCS
ม
นะยกบิ๊กไบค์มาเลย
ครับผม ใช่
เพื่อให้ลดความเร็วได้อย่างนุ่มนวล มีระบบป้องกันล้อลื่นไถล Traction Control System และที่สำคัญนะคะ Yamaha E01 นั้น ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน
โอ
อืม้
ก็ถือว่า perfect นะ
ดีเลยแหละ
ครับผม
ทันสมัยนะ และมีโหมดขับขี่ปรับได้ถึง 3 ระดับด้วยกันนั่น
สามโหมด
อ่า
คือ
โหมด Eco แล้ว Standard
ครับ ครับ
แล้วก็โหมด Power ครับ
แล้วก็มีเกียร์ถอยหลัง
ใช่มีเกียร์ถอยหลังด้วย
มีโหมดถอยหลัง
แล้วก็ เครื่องเงียบ
เงียบ
ไม่ค่อยมีเสียงเงียบกริบ
ขับในกรุงเทพผมกลัวอันตรายอันตรายจริงๆนะพอเงียบๆเนี่ย
อ้าวยังเป็นรถต้นแบบ
อ่า
อืม
เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วของการใช้รถเนี่ยผลการวิจัยครั้งเนี่ยจะมีการพัฒนา
ครับ
สินค้ามากขึ้น
อ่า
ถึงได้บอกว่ารถแต่ละรุ่นที่จะออกมาได้
ครับ
ไม่ใช่เรื่องธรรมดา
อาจจะใส่เสียงใส่ลำโพงเข้าไป
ขอแต่ดังๆอย่างเดียวพอเลย
อืม
ต้องดังไว้ก่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ต้องดังไว้ก่อน
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการวิจัย
ครับ
นะคะ แล้วก็คุณผู้ชมสามารถสัมผัสตัวเป็นๆได้
ครับ
ครับเร็วๆนี้
เร็วๆนี้ทางรายการ
อ่า
Lifestyle Channel by Yamaha จะมา
ติดตามเจาะลึกให้เหมือนเดิม
ถูกต้องแล้วถ้ามีการทดสอบเมื่อไหร่ก่อน
ครับผม
เรา
สิงหาคม
ไปแน่นอน
เราไปแน่นอนแล้วก็
ไม่ต้องเชิญเราก็ไปครับ
ใช่ เฮ้ย
อ๋อ
เอางั้นเหรอ
ต้องเชิญต้อง
ต้องเชิญด้วย
ต้องเชิญสิคน
เชิญ
อ๋อ
ก็เป็นไปตามนั้นนะคะ
ครับ
บอกแล้วว่าในอนาคตเรากำลังจะมีรถที่ใช้เทคโนโลยีค่อนข้างสูงด้วย
ครับ อืม
ครับ
จะออกมาให้กับคุณผู้ชม แต่ณตอนนี้ยังไม่ใช่
ครับ
ใช่
เป็นแค่รถคอนเซปต์
ครับ
แล้วเรื่องของราคายังไม่มีที่ไหนเปิดนะคะ
ใช่
ครับ
แล้วรถก็ยังไม่ถึงมือ dealer นะคะ
อ่าครับ
ครับ
ไม่ต้องไป
อย่ามโนครับ
ฟังแล้วจะงงแล้วก็คิดกันใหญ่เลยว่าอุ๊ยจะมีขายแล้วเหรอราคาอยู่ที่เท่าไหร่
อืม
เหมือนที่เราวุ่นวายกับการรับโทรศัพท์ในวันที่สื่อมวลชน
อืม
test
ครับ
แต่จริงๆแล้วยังไม่มีอะไรออกมาเลย
มีแน่แต่รอ
ใช่
รอก่อน
ต้องรอ
รอ
ก่อน
เพราะผลการวิจัยครั้งนี้จะมีผลในระดับอาเซียนเลย
ใช่
เรามองว่าในระดับอาเซียน
แล้วเขากว่าจะไป คิดค้นไปหักลบบวกอะไรกันโอ้โหแล้วก็ออกมาเป็น
คือก็ต้องขอระยะเวลากันนิดนึง ใครจะขับรถดีๆ ใครจะขับรถ perfect ประหยัด
อืม
อืม
น้ำมัน ไร้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้นั้นก็ต้องใช้เวลากันนิดนึง
ครับ
ครับ
มันต้องดีที่สุด
ใช่ เราไม่ใช่แบบว่าเป็นรถที่แบบ มีประกาศขายกันเหมือนกับรถไฟฟ้าโดยทั่วไป
อ่า
อ่า
รถในนามของ Yamaha Motor โดยเฉพาะของประเทศญี่ปุ่นบริษัทแม่นั้นให้ความใส่ใจ
ครับ
ครับ
ให้รายละเอียดเยอะมาก
วิเคราะห์กว่าจะได้รถมาแต่ละคัน
อืม
ก็พิสูจน์ได้จากรถที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ไง
อืม
ครับ
ออกมาตอบโจทย์ไหมล่ะ
ใช่
ถูกไหม
ครับผม
แล้วที่สำคัญเราฝากข่าวอีกเรื่องหนึ่ง
ครับผม
เรื่องอะไรครับพี่
มีการเปิดตัวรถไง
อ๋อช่วงนี้เปิดตัวรถ
อ๋อ เปิดมาเปิดมาประมาณน่าจะไม่ถึงอาทิตย์นี้ที่ผ่านมา
ถูกต้อง
อืม
สำหรับ Yamaha Fazzio
เพราะเราตอนนี้เราทำเทปรายการล่วงหน้าไปก่อน
แม่ ครับผม
ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าอยู่ในระยะเวลาของวันนี้ที่เราอัดเทปเนี่ย
ครับ
ครับ
ก็คือวันศุกร์ที่จะถึงนี่แหละค่ะ
ครับ
อืม
ก็คือวันที่ 22
ใช่ครับ 22นี้
ครับ มีงานเปิดตัว
จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ Yamaha
ฟาซิโอ
Fazzio ที่สยามสแควร์
ถูกต้องใจกลางกรุงเทพ
แหล่งแฟชั่นทันสมัย
อืม
in trend
ก็เป็นรถในสไตล์
trendy
เทรนดี้ไง
ถูกต้อง
สีสันสดใส
เป็น new gen ด้วยนะ
แล้วก็รถคันนี้เขาบอกน้ำหนักก็ไม่เยอะด้วย
ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็เหมาะสำหรับน้องๆที่เพิ่งหัดขี่ก็ได้
ครับ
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 หรือว่าน้องๆที่ต้องการเทรนด์อะไรใหม่ๆน่ารักน่ารัก
น่ารัก เดี๋ยวเราจะไปทดสอบแล้วก็เก็บภาพมาให้ชมในสัปดาห์หน้า
ดิฉันมันมือเนี่ย
อืม
นี่
สุก
ลงไปทดสอบด้วยนะ
นี้ลงสุกนี้ลง
อืม
อ๋อเตรียมพร้อมเลย
แน่นอน เดี๋ยวดิฉันเตรียมรองเท้าส้นสูงไปด้วย <laughs> ไม่อย่างนั้นดิฉันต้องเล่นบัลเล่ต์กันอีกแล้วเหมือนหลายๆรุ่นที่ไป
ประมาณนี้
test กันมาอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
อันนี้น่าจะขี่ได้
ขี่ได้เพราะเห็นรูปทรงแล้วบอกตรงๆว่าอยากได้
อ่า น่ารัก
น่ารักอ่ะรถมันน่ารักอ่ะ
น่ารักมากแล้วยิ่งแต่งนิดนึงนะ
อืม โอ้
อืม
เลิศสวย
สวยไหม
เท่เลยเหมาะกับวัยรุ่นอย่างเรา
สวยนะ ถูกต้องและที่สำคัญนะคะที่เรากำลังจะไป test รถ
ครับ
ครับ
Yamaha Fazzio เนี่ย
ครับ
ครับ
เราก็จะนำภาพ มาให้กับคุณผู้ชม
ครับ
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคุณเอกขี่
อ่า
คุณแก๊กขี่
แล้วก็บรรยากาศใน
ครับผม
หรือว่าดิฉันขี่
งาน
อืม
นะจะมี
แล้วก็บรรยากาศมีคอนเสิร์ตด้วย
มีคอนเสิร์ตด้วย
แอบกระซิบว่ามีรถสวยๆที่แต่งแล้วมาโชว์ด้วย
อืม
โอ้โห
อืม
เขามีของดี
ใช่
อืม
แต่ต้องอุบไว้ก่อน
เห็นบาง ดิฉันก็เห็นแล้วนะ
อืม
ต้องอุบไว้ก่อน
บางรูปเห็นบอกว่ามีแบบ สีสัน
โหสดใส
ไฟสดใสงานนี้เราได้ไปเก็บ
แน่นอน
พูดง่ายๆว่าเก็บภาพกันกลางคืนให้เห็น
ครับ
รถที่แต่งที่สวย
มีกี่คันเก็บหมดทุกคัน
อ่า
ถูกต้องคุณผู้
อืม
เผลอๆจบงานนี้เผลอๆพี่เอกต้องออกอีกคันหนึ่ง
ชมได้เห็นอย่างแน่นอน <laughs> เอาไหมฉันขี่ด้วย
อ๋อ
เอาไหมฉันขี่ด้วย
อ่า
นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมได้เห็นในสัปดาห์ต่อๆไปอย่างแน่นอนค่ะ
ครับ
ตอนนี้ต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะช่วงหน้ายังมีอะไรดีๆมานำเสนอกับคุณผู้ชมค่ะ
เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญา ถ้าเราหัวใจเดียวกัน